สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศที่บ้านแอนพาเพลิน คนอุดรจะมาฝากให้ทุกคนมาดูกันนะคะ นี่ อบอุ่นหนาแน่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ยังมี FC แฟนเพจมาหาทุกๆวันเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะอ่าขออนุญาตสอบถามหน่อยค่ะ เดินทางมาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพครับ แต่คนอุดรครับเป็นเป็นเป็นคนอุดร
โอ้ เป็นคนอุดรแต่มาจาก
กรุงเทพครับมาถึงเมื่อคืนเพิ่งมาถึงเมื่อคืนแล้วรีบรีบตรงมาหาน้องแอนเลยครับผม
กรุงเทพ อ๋อรีบตรงมาหาแอนพาเพลินเลยใช่ไหมคะ
ครับเพิ่งลงรถเสร็จปุ๊บก็พักผ่อนพักแป๊บนึงก็เลย รีบเข้ามานี่เลยครับ มาถึงนี่ก็ประมาณ
แล้วมานี่จะมาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
การตั้งค่าบัญชีกับภาษีภาษีครับผม
อ๋อ ตั้งค่าบัญชีเกี่ยวกับภาษีการรับเงินกับกับ
ครับ
Facebook เนาะแต่เป็นคนจังหวัดอุดรธาน
ครับผม ครับเป็นเขยีเป็นเขยที่อุดรครับผม
เป็นเคยที่อุดร
ย้ายย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่อุดรเป็นคนพิษณุโลก
อ๋อ ค่ะขอบคุณมาก
อยู่อยู่อยู่จังหวัดพิษณุโลกครับผม
ๆที่แวะมาหาขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายคลิปไปเรื่อย ๆ กันนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวรออีกนิดนึง
ยินดีนะอย่างยิ่งครับผมครับ
รอคิวนิดนึงนะ เดี๋ยวจะตรวจสอบให้นี่ค่ะทุกคน หลายคนก็จุดประสงค์เดียวกันเลยค่ะ มาด้วยอ่าเหตุผลอันเดียวกัน เกี่ยวกับการรับเงินกับ Facebook หรือตั้งค่ากรอกข้อมูลภาษี หรือตรวจสอบ นี่เห็นไหม อันนี้ก็คือแอดมินโจนะคะ สวัสดีค่ะแอดมิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีแล้วก็สวัสดีอีกนะคะ อันนี้ก็สวัสดีทุก ๆ คนเลยค่ะ นี่ทุกคน นี่ มีแต่สาวๆนะคะ หนุ่มๆหล่อๆสาวๆสวยๆ creator นะคะ อบอุ่นมากๆเลย ท่านใดมาเจอคลิปนี้นะ คุณรู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ขนาดเอ็นพูดอยู่ตรงนี้ตอนนี้นะรู้สึกว่าจะขนลุกแล้วก็ชาไปทั้งตัวเลยค่ะ จริง อันนี้ก็เรื่องจริงนะ
อันนี้ก็คนลุก
รู้สึกว่ารัก <laughs> รู้สึกว่ารักและคิดถึง
อ่ามิแต่รักนะรวดเดียว
อ่า ขอบคุณค่ะ
อ่าไม่มีข้อแม้เลยนี่
ขอบคุณที่ไว้วางใจแอนพาเพลินคนอุดร ขอบคุณที่ไว้ใจ
ไลค์แล้วไลค์อีก
ไว้ใจแอดมินโจ้ด้วยนะคะ
อ่า
ทุกคน
ไลค์แล้วไลค์อีกเลย
มาแล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ อบอุ่นไหมคะ
อ่า เกินคำบรรยาย
เริ่มบรรยายมา
บางคนขี้คนอย่างนั้นแล้ว
คน
คนกิ้งลุก
คนจริง
ปลื้มปลื้มค่ะปลื้มมากเลยปลื้มมากเลยคนชิงลุกเลยคน
เกินคำบรรยาย
มาสองเที่ยแล้วว่าว่ามาพ่อทั้งนี้แล้วมาพ่อแล้วนี่จ้ะ
ชิงลุกเลยนี่ ตั้งโซ่เลยคนชิงลุกเลย
ขอบคุณค่ะ
ตั้งตั้งแต่เห็นหน้าปั๊บคนหัวหนูลุกเลย
ท่านใดไม่เคยมาก็มาเจอในคลิปนี้รู้สึกยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ รู้สึกว่าอบอุ่นไหม รู้สึกว่าจะเป็นที่รักกันหรือเปล่า เพราะว่าอะไรพวกเราน่ะ มันเป็นสายเลือดเดียวกันแล้วค่ะ สายโลหิตเดียวกัน เพราะว่าถ้าเราเข้ามาเปิดโหมดมืออาชีพและมาสร้างรายได้กับ Facebook คุณจะรู้เอง ถ้าคุณมาอยู่ในจุดๆนี้นะคะ วงการนี้เข้าแล้วออกยากจริง ๆ ค่ะฮักแพงแบ่งปันกันนะคะทุกคน
วันนี้มีของฝากมาเล็กๆน้อยๆครับ
เอ้ยน่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆ
ขอให้น้องแอนหายเร็วๆครับ สวยๆขึ้นยิ่งขึ้นครับ
สาธุ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะ เฮงๆ ปัง ๆ ไปด้วยกันนะคะ ท่านใดมีปัญหาอะไรเข้ามาหาได้ ยินดีต้อนรับทุกคน
น้องบัวลำพูนะจ๊ะปะเกียบก็
ค้นหาใน Google Map GPS นะคะ แอนพาเพลินคนอุดร。